มันเคยมากถึงระดับแบบ50บิตคอยน์เลย
ใช่ครับใช่ครับก็คือเหมือนแบบเป็นการหมุนเวียนด้วยสลับกันไปอะไรเงี้ยครับจำได้คือเราอะก็แบบปล่อยรันไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
ประมาณแบบ3เดือน4เดือนเรารู้สึกว่าเฮ้ยเงินมันเยอะมากก็เลยขอแม่ว่าเฮ้ยแม่แบบ ลองถอนไหมอยากซื้อคอม MacBook อะไรเงี้ยครับประมาณนั้น
ถอนออกมาเนี่ยถอนออกมาประมาณเท่าไหร่
พอๆกับจำนวน MacBook ที่เราจะซื้อเลยครับ
ก็ประมาณ10กว่าบิตคอยน์
ใช่
ประมาณ12 13บิตคอยน์ในตอนนั้นนะครับแม่ใจดีนะเสียไปเป็นแสนแล้วก็ยังอุตส่าห์ให้เรามาเป็นหมื่นเลยตอนนั้นใน
ใช่ครับ <chuckles>
MMM Global อ่ะมีประมาณกี่บิตคอยน์
มันไม่ได้ขึ้นเป็นแบบค่าเงินบิตคอยน์ครับมันขึ้นเป็นดอลลาร์แต่ว่าเมื่อไหร่ที่เราถอนมันค่อยขึ้นเป็นบิตคอยน์ไง
อ๋อดอลลาร์ประมาณเท่าไหร่จำได้ไหม
หลักแสนอย่างเงี้ยแสนสองแสนขึ้นไปแต่จริงๆอาจ
ประมาณแสนแสนสองแสนดอลลาร์เหรอ
บาท
อ๋อโอเคโอเค
แต่อาจจะเยอะกว่านั้นแต่ผมจำไม่มันนานมาก
ก็ได้ก็น่าจะอยู่ประมาณสักแบบหลักประมาณแบบ6-7,000ดอลลาร์ ตีโอ้โหแต่ถ้าเกิดตีเป็นบิตคอยก็ถือว่าเยอะหน่อยนะเพราะว่า300ก็น่าจะประมาณ20-30บิตคอยแล้ว50บิตคอยนี่ก็คืออยู่ใน
ใช่ใช่ครับ
MMM Global หมดเลยเหรอ
ใช่ครับเป็นการแบบที่เราโอนไป M Global M Global โอนมาหาเราเราโอนไป
อ๋อ
BX อะไรอย่างเงี้ยครับ
เงินที่เอาเข้าไปกับเงินที่ถอนเข้ามามันกำไรไหมมันกำไรไหม
เอ่
นะครับแต่อย่าเลียนแบบนะครับทุกคน
อ ที่ถอนก้อนใหญ่สุดก็แค่ก้อน MacBook เลยแล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้ถอนเลยเหมือนจะได้กำไรแต่สุดท้ายก็คือขาดทุนหมดเลยเพราะว่าโดน
อืม
MM Global บิดไปอะไรเงี้ยครับ ก็คือ
อ๋อ
loop เดิมครับผม
ลูปเดิม